สวัสดีครับ ผมพิรุสุพุทธิทิมนะครับ วันนี้ก็จะมาสรุปงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่อง What ChatGPT means uh, for education research and writing นะครับ ก็คือ ChatGPT มีความหมายอย่างไรกับการศึกษา การวิจัย แล้วก็การเขียนนะครับในที่นี้ไม่ใช่แค่ ChatGPT นะครับ แต่เป็น เอ ไอ หรือว่า Generative เอ ไอ โดยรวมที่เข้ามาที่เข้ามามีบทบาทต่อชีวิตเราของเรานะครับ แต่ว่าที่ยก ChatGPT ขึ้นมาก็เพราะว่าเป็นตัวที่ดังที่สุด แล้วก็เป็นตัวที่ทำให้คนเนี่ยครับ เริ่มฉุกคิดว่ามันจะเข้ามามีบทบาทยังไงกับชีวิตของเรานะครับ เริ่มมานะครับเขาก็จะเขียนเกี่ยวกับนักคณิตศาสตร์ คนหนึ่งที่ชื่ออลันทัวริงนะครับ โดยอลันทัวริงครับ ได้ทำการคิดค้นการทดลองเอาไว้ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งค่อนข้างสำคัญในประเด็นนี้ครับ ก็คือ เราจะแยก เอ ไอ ได้ยังไงนะครับกับมนุษย์ ก็คือ เอ ไอ มีความสามารถในการเลียนแบบสิ่งที่มนุษย์ทำหรือเปล่านะครับ โดยการทดลองนะครับก็จะ ให้ เอ ไอ กับมนุษย์เนี่ยครับเขียนเอกสารกันคนละแผ่นนะครับ หรือว่าข้อความคนละแผ่น อาจจะหลายแผ่นก็ได้นะครับ แล้วก็จะให้มีมนุษย์อีกคนหนึ่ง ครับที่ดูเอกสารนั้นนะครับ ตัดสินว่า เอกสารนี้ คนหรือว่าคอมพิวเตอร์หรือว่า เอ ไอ เป็นคนเขียนนะครับ ถ้า คนตัดสินนะครับไม่สามารถแยกได้ แล้วก็จะบอกว่าก็จะสรุปได้ว่า เอ ไอ นะครับมีความสามารถในการเลียนแบบมนุษย์นะครับ เขาก็จะเฉลยว่า พารา paragraph ที่เราเขียนเมื่อกี้นะครับก็ถูกสร้างด้วย เอ ไอ เหมือนกัน โดย paragraph ที่เขียนนะครับมันมีความเหมือน เอ ไอ มากๆ คำถามก็คือแล้วเราจะ แยกสิ่งที่ เอ ไอ เขียนกับสิ่งที่มนุษย์เขียนยังไงนะครับ เขาก็จะบอกเราว่าเขาจะได้แยกการเขียนเป็นสองรูปแบบนะครับ ก็คือ mechanical writing กับ sophisticated writing นะครับ มันต่างกันยังไงก็คือ mechanical writing นะครับ ก็คือการเขียนเกี่ยวกับข้อมูลที่มีอยู่แล้วนะครับ การเขียนแบบนี้ก็จะเน้นอะไรที่มันเคลียร์ชัดเจนและก็ถูกต้องครับ ซึ่งการเขียนประเภทนี้นะครับ ก็ทำได้ทั้งทั้งตัวของมนุษย์และก็ตัวของ เอ ไอ เลย ก็ sophisticated writing นะครับ ซึ่งก็คือการ สร้างไอเดียหรือว่า insight ใหม่ๆนะครับ จากการเขียนในนั้นนะครับ ก็คือความคิดสร้างสรรค์ต่างๆ นั่นเองนะครับ โอเค แล้วหลังจากนั้นเขาจะบอกว่า การเขียนประเภท mechanical writing นะครับ เอ ไอ เนี่ยทำได้ดีเกินกว่ามนุษย์ไปมากแล้วนะครับ คำถามก็จะเป็น ถ้าการที่ เอ ไอ เนี่ยครับเขียน mechanical writing ได้ดีกว่ามนุษย์มากๆ แต่ว่าทำ sophisticated writing ไม่ได้เนี่ย เอ ไอ จะเข้ามามีบทบาทยังไงต่อ ชีวิตของเรานะครับ เริ่มจากการศึกษานะครับ แง่ของการศึกษาแล้วก็รู้ว่ามันสามารถอธิบายสิ่งที่มีอยู่แล้วได้ อาจจะเป็นข้อมูลจากหนังสือหรือว่า ข้อมูลที่มีคนคนเขียนบล็อกต่างๆไว้นะครับ แล้วก็จะ เอาตัว เอ ไอ ตรงนั้นนะครับ มาอธิบายข้อมูลให้เราฟังเพื่อลดระยะเวลาในการ search ของเรานะครับ แล้วก็จะเรียนรู้สิ่งต่างๆได้ไวขึ้น โดยการลดเวลาที่เราใช้ไปกับ การ search ตรงนั้นนะครับ โอเค แล้วก็บทบาทของ เอ ไอ ในการ research แล้วก็ research แล้วก็ writing นะครับ ก็สามารถสามารถแก้คำผิดของเราได้นะครับ เพราะว่า เอ ไอ เนี่ยครับ มีความสามารถในการ ในด้านของ grammar ที่ดีกว่ามนุษย์ ค่อนข้างมากนะครับ ทำให้การใช้ เอ ไอ เข้ามา แก้ไขคำผิดอะไรพวกนี้ครับ ก็ เป็นงานที่ เอ ไอ สามารถทำได้ อย่าง Grammarly ที่เราใช้กันก็ทำโดย เอ ไอ เหมือนกันนะครับ ก็ giving credit ครับ คือเวลาเราเขียนวิจัยหรือว่าเราเขียนบางอย่างนะครับ ที่มีการอิงไอเดียของคนอื่นมา แล้วก็ต้องให้เครดิตใช่ไหมครับ ซึ่งการให้เครดิตบางครั้งก็อาจจะ เสียเวลาที่เราต้องไป search ว่าใครเป็นคนเขียนสิ่งนี้ขึ้นมา หรือว่า ไอเดียนี้มันมาจากใครนะครับ ถ้าเราใช้ตรงนี้เราก็จะให้ เอ ไอ นะครับ ให้ edit credit คนเขียนไปเลย คนที่เป็นคนเขียนก็จะได้ ได้เครดิตทุกครั้งนะครับ ไม่พลาดเครดิตไปในการที่ เราไม่สามารถหาเจอได้ว่าคนไอเดียหรือว่าเครดิตนี้มาจากใครนะ ก็ยังลดเวลาในการใช้หาเครดิตด้วยนะครับ Level and Tone นะครับ ก็คือ เอ ไอ นะครับ สามารถปรับระดับคำพูดหรือว่าตัวโทนของเราได้นะครับ อย่างเวลาเราเขียนวิจัยครับ เราก็ต้องการคำพูดที่เป็นทางการ แล้วมันมีบางครั้งนะครับที่คำพูดของเรามันไม่เป็นทางการ เอ ไอ ก็จะเข้ามาช่วย ปรับเปลี่ยนระดับของคำพูด แล้วก็ตัวโทนนะครับ ให้เป็น โทนที่เหมาะสม แล้วก็เป็นระดับคำพูดที่เหมาะสมกับงานวิจัยนั้นๆมากขึ้นนะครับ นอกเหนือไปจากนี้ก็อาจจะมีการใช้ เอ ไอ ในการให้คำแนะนำทั่วๆไปนะครับ เพราะว่า เอ ไอ นะครับ เอาข้อมูลมาจากหลายๆที่แล้วนะครับ ก็คือดึงมาจากอินเทอร์เน็ต ข้อมูลที่เป็นคนเขียนเอาไว้ ข้อมูลที่เป็น หนังสือบลาๆนะครับ การที่เราถาม เอ ไอ ก็เหมือนในการที่เราถามข้อมูลจากคนอื่นอยู่แล้วนะครับ เพราะมันเหมือนการที่เอาข้อมูลในแต่ละที่มารวมกัน แล้วก็ หาค่าเฉลี่ยนะครับ ซึ่งข้อมูลที่ คำแนะนำที่ เอ ไอ ให้ก็จะเป็นคำแนะนำที่เป็นเฉลี่ยโดยทั่วไปอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถใช้ตรงนี้ได้ ก็การใช้แปลภาษานะครับ นี่คือประโยชน์ที่เราได้รับจาก เอ ไอ เหมือนกันนะครับ คือ Google ก็ใช้ เอ ไอ ในการแปลภาษาเหมือนกันครับ คือเมื่อก่อนนะครับ Google ครับ เขา สร้างไอตัว translate นะครับ ด้วยการที่ หา context หรือว่า pattern ในของสองภาษานะครับ ว่า pattern ความใกล้เคียงกันของทั้งสองภาษาเนี่ยเป็นยังไง แล้วถึงจะสร้างถึงค่อยสร้างโมเดลทางสถิติเกี่ยวกับตัวภาษาในการแปลภาษาขึ้นมานะครับ โดยประสิทธิภาพมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ เราก็จะเห็นว่า Google Translate เมื่อก่อนในช่วงปี สองพันสิบ นะครับโดนล้อบ่อยครับ จนกระทั่งปี สองพันสิบหก ที่เขาได้เปลี่ยนมาใช้ตัวของ Neural Network นะครับ ซึ่งทำให้การแปลภาษาเนี่ยครับประสิทธิภาพมันดีขึ้นอย่างชัดเจนนะครับทำให้การแปลภาษามีความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นทำให้ตัว Google แปลแปลภาษานะครับ เราสามารถใช้มันในการแปลโดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องคำผิดอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะช่วยประหยัดเวลาในการเปิดหาคำศัพท์อะไรพวกนี้ของเรานะครับ แล้วก็สามารถแปลมันได้เลยนะครับ ครับสรุปนะครับ ส่วนของ sophisticated writing นะครับ เอ ไอ ไม่สามารถที่จะทำได้แล้ว หรือทำได้ก็จะทำได้น้อยมากๆครับ ก็จะไม่สามารถเข้ามาแทนที่ตรงนี้ได้นะครับ สิ่งที่ เอ ไอ จะเข้ามามีมีบทบาทนะครับ ก็คือ mechanical writing นะครับ ซึ่งก็แบ่งเป็น consult credit translate level แล้วก็ tone นะครับ ซึ่ง consult ก็จะเป็นการให้คำแนะนำต่างๆ credit ก็จะเป็นการให้เครดิต การแปลภาษาก็จะเป็นการแปลภาษาต่างๆนะครับ ซึ่งการให้เครดิตแปลภาษาแล้วก็การปรับเปลี่ยนเลเวลกับโทนนะครับ ก็จะช่วยลดเวลาในการทำ task อะไรพวกนี้ที่ค่อนข้างมีการทำที่ค่อนข้างใช้เวลาแล้วก็ซ้ำซากแล้วก็ไม่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์นะครับ แล้วก็จะประหยัดเวลาตรงนี้ไปได้ สรุปก็คือใน part ของความคิดสร้างสรรค์หรือว่าไอเดียนะครับ เรายังเป็นคนเรายังต้องเป็นคนที่ทำเองอยู่ดี แต่ว่าใน part ของการทำอะไรที่ซ้ำๆหรือว่าไม่จำเป็นต้องใช้ความคิดนะครับ ใช้แค่เวลาในการทำ เอ ไอ ก็จะเข้ามาทำตรงนี้แทนครับ ขอบคุณครับ